สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยวิสามัญครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 จังหวัดตากจัดการประชุมการจัดตั้งสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนไทยเมียนมารองรับการขับเคลื่อนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษตากและการประชุมเตรียมการจัดตั้งศูนย์บริการนักท่องเที่ยวประชาชนในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ ควันหลงบรรยากาศการตรวจคัดเลือกทหารประจำปี 2558 ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก มีทั้งรอยยิ้มจากน้องๆสาวประเภท 2 และเหตุระทึกจากการปาระเบิดปิงปองบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพบพระ
จังหวัดตากจัดการประชุมการจัดตั้งสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนไทยเมียนมารองรับการขับเคลื่อนเขตเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก นายสมชัยหัตถยาตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมการจัดตั้งสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนไทยเมียนมาเพื่อรองรับการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด และตัวแทนผู้ประกอบธุรกิจในพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตากเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยการประชุมว่าด้วยเรื่องของการจัดตั้งสมาคมผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนไทยเมียนมาเพื่อการเอื้อต่อผู้ประกอบธุรกิจการค้าชายแดนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มหอการค้าหรือสภาอุตสาหกรรมซึ่งขณะนี้มีจำนวนมากไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ประกอบธุรกิจรายใหญ่เท่านั้น ผู้ประกอบธุรกิจรายย่อยก็สามารถเข้าร่วมสมาคมได้เช่นกัน โดยเน้นด้านการรวมกลุ่ม อาทิ กลุ่มผู้ประกอบการค้าอัญมณี ผู้ประกอบการค้าไม้ ผู้ประกอบการค้าอาหาร ผู้ประกอบการธุรกิจด้านการเกษตรเป็นต้น ซึ่งการรวมกลุ่มเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาในเรื่องของการค้าชายแดน ตลาดการค้าชายแดน ทุกกลุ่มธุรกิจ เพื่อให้ได้รับผลประโยชน์จากการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษให้เท่าเทียมกัน โดยการสร้างความเข้มแข็งจากการรวมกลุ่ม และเพื่อเป็นการจัดระเบียบการค้าชายแดนอีกด้วย โดยการจัดตั้งสมาคมเป็นการรวมกลุ่มประเภทหนึ่งที่เป็นนิติบุคคลในลักษณะของสมาคมการค้า โดยมีหน้าที่ในการส่งเสริมสมาชิก และเริ่มจากต้องมีผู้ประกอบการค้าตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป แล้วสามารถยื่นหลักฐานได้ที่พาณิชย์จังหวัดตาก ซึ่งมีศูนย์บริการอยู่ที่ชั้น 3 อาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พาณิชย์จังหวัดตากชั้น 3 อาคารเขตเศรษฐกิจพิเศษตากได้เช่นกัน สำหรับด้านการเปิดศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและประชาชนทั่วไปในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์จังหวัดตาก และเมืองซิสเตอร์ซิตี้แม่สอดเมียวดี จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 10-19 เมษายน 2558 เป็นช่วงเวลา 10 วันแห่งความสุขของประชาชน และนักท่องเที่ยว นายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่า จังหวัดตากจัดการคืนความสุขให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์ทางศูนย์บริการจะดูแลด้านข้อมูลการท่องเที่ยว สุขภาพอนามัย ความปลอดภัย การบริการรถยนต์รถเสีย หากมีข้อขัดข้องสามารถติดต่อศูนย์บริการได้ทันที รวมทั้งการแนะนำการแก้ไขปัญหาในช่วงเดินทางท่องเที่ยว บริการประชาชนด้านการช่วยเหลือต่างๆ ทุกด้าน โดยให้บริการตลอดทุกวันในช่วง 10 วันแห่งความสุขมหาสงกรานต์โดยจัดตั้งศูนย์อำนวยความสะดวกที่อาคารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอด ถนนสายเอเชีย อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และสามารถใช้ระบบ QR Code จังหวัดตากประสานงานขอความช่วยเหลือความร่วมมือได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ในช่วง 10 วันแห่งความสุข วันที่ 10-19 เมษายน 2558
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาสมัยวิสามัญครั้งที่ 1 ประจำปี 2558 ค่ะ
ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดชั้น 4 เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยวิสามัญสมัยแรก ประจำปี 2558 โดยมีนายอิงครัตน์ตันติพงษ์สารติ ประธานสภาเทศบาล เป็นประธานในที่ประชุม และมีนายประธานเทพสารรองปลัดเทศบาลเป็นเลขานุการสภาโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดวันนี้ประกอบด้วย นายกันกันนิน ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมด้วยบรรดาสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ผู้อำนวยการฝ่ายกองงาน ผู้อำนวยการสถานศึกษาจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด และประธานชุมชนเข้าร่วมประชุมในวันนี้ มีระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องการรับรองรายงานการประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยสามัญสมัยที่ 1 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2558 เรื่องญัตติการจ่ายขาดเงินสะสม สมทบโครงการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติ ที่ได้ประชุมสภาเทศบาลนครแม่สอดสมัยสามัญสมัยที่ 1 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2558 โดยกองการศึกษาและในเรื่องอื่นๆ
2558 ประชุมเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2558 โปรดยกมือครับ 18 เสียง ไม่มี
ด้วยหนึ่งหนังสือรับรองยอดเงินสะสมจำนวนหนึ่งฉบับสองหนังสือจังหวัดตาก
ควันหลงบรรยากาศการคัดเลือกทหารประจำปี 2558 ที่อำเภอพบพระค่ะ มีทั้งบรรดาสาวประเภท 2 มาสร้างรอยยิ้ม และเกิดเหตุระทึกการปาระเบิดปิงปอง บริเวณที่ว่าการอำเภอพบพระค่ะ
ที่หน่วยคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการหอประชุมที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตาก พันโทชัยชัดยิ้มทิม ผู้บังคับการกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 4 ประธานคณะกรรมการตรวจคัดเลือกทหาร พร้อมด้วยกำลังพลเจ้าหน้าที่ เดินทางเข้าทำการตรวจคัดเลือกชายไทยที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไป เข้ารับราชการทหารกองเกินในจังหวัดทหารบกตาก ค่ายวชิรปราการจังหวัดตากโดยมีการตรวจคัดเลือกทหารเข้ากองประจำการประจำปีพุทธศักราช 2558 ในเขตพื้นที่อำเภอพบพระ โดยในปี 2558 นี้มีชายไทยที่มีสิทธิ์เข้ารับคัดเลือกทหารทั้งหมด 700 ราย โดยทางการมีความต้องการรับทหารเข้าประจำการทั้งหมด 133 ราย แบ่งเป็นผลัด 1 จำนวน 70 ราย ผลัดที่ 2 จำนวน 63 ราย และในวันนี้มีน้องๆสาวประเภท 2 เข้ารับการคัดเลือกเป็นทหารกองเกินสร้างสีสันบรรยากาศการคัดเลือกทหารเต็มไปด้วยรอยยิ้มสำหรับบางรายตั้งใจมาสมัครเป็นทหารก็ผิดหวังเมื่อตรวจร่างกายโดยหน่วยแพทย์ทหารแล้วไม่สามารถเข้ารับประจำการได้และสำหรับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความตกใจให้กับประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวคือ มีการปาระเบิดบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพบพระ โดยพันตำรวจโทนพดลจันศรีสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพบพระได้รับแจ้งมีเหตุขว้างระเบิดบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตาก จึงได้เดินทางเข้าตรวจสอบ พร้อมด้วยนายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ 4 และฝ่ายปกครองในพื้นที่ ในที่เกิดเหตุอยู่บริเวณทางขึ้นที่ว่าการอำเภอพบพระ พบเศษวัสดุเป็นเศษเหล็กที่ใช้ทำระเบิดปิงปองตกอยู่ แต่ไม่พบความเสียหายและผู้ได้รับบาดเจ็บ จากการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ที่ขายของอยู่บริเวณดังกล่าว ทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นเด็กวัยรุ่นมาจากบ้านห้วยน้ำนัก ทราบชื่อต่อมา นายอนิวัฒน์ปีสมโพธอายุ 22 ปี อยู่บ้านเลขที่ 64/1 หมู่ที่ 4 บ้านห้วยน้ำนัก ตำบลพบพระ อำเภอพบพระ เจ้าหน้าที่จึงเดินทางติดตามไปจับกุมตัวไว้ขณะกำลังนอนหลับอยู่ภายในบ้าน และทำการสอบสวนนายอนิวัฒน์ยอมรับสารภาพว่าตนเป็นผู้ปาระเบิดปิงปองจริง โดยก่อนหน้านี้ได้เดินทางไปดูการเกณฑ์ทหารที่หอประชุมอำเภอพบพระ โดยระหว่างเดินทางกลับบ้านขับรถผ่านมาอย่างหน้าที่ว่าการอำเภอ จึงก่อเหตุปาระเบิดปิงปองดังกล่าวด้วยความคึกคะนอง หลังจากนั้นได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป กลับไปที่บ้าน จนเจ้าหน้าที่ตำรวจตามมาจับกุมตัวได้
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้ว ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ